ที่อยู่บนรถตู้ ตอนที่น้องโดนทิ้งน้องร้องนี่พี่น้ำตาไหลเลยเนี่ย
โอ้เครียดมากเลยอ่ะ
นี่พี่หอย
นี่
นะ
น้ำตาพี่เขียวอะไรขี้ตาหรืออะไร
อย่าไปแตะอย่าไปแตะอย่าไปแตะ
มันช่างเป็นคนที่เตะรวบเก่งเหลือเกิน มาดูดีๆแท้ๆมันมาแค่ขี้ตาเรา
โอ้ยจะเศร้าเลย
ทำไมฮะตอนนั้นโดนทิ้งทำไมถึงต้องร้องไห้ฟูมฟายขนาดนั้น
ครับผม
คือเราก็ไม่กล้าเข้าไปถึงแม้ว่า คือถ้าไม่สนิทจริงๆหนูก็ไม่เข้าบ้านอยู่แล้วอะค่ะ แล้วหนูก็แบบเหมือนเดินเข้าไปแล้วก็เฮ้ยจะเข้าดีไหมจะเปิดดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกน้องเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
แล้วเหมือนเพื่อนหนูแพรวเขาจะลงมาด้วยเขาบอกว่าน้องไม่ต้องเดี๋ยวค่อยไปเจอกันบนรถแบบนั้นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
หนูก็อ๋อก็ได้ค่ะ แล้วอยู่ๆก็มีพี่คนนึงเดินมาเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะว่าถามว่าถามว่า
เกลียดตอนที่พูดอ่ะ
ถามหนู ว่า
อย่าอย่าอย่างเงี้ย
แบบมาทำอะไรแล้วก็แบบพูดเสียงแบบดุๆใส่แล้วเราก็เหมือนแบบ
อืม อืม
คือเหมือนเวลาร้องไห้เหมือน
อืมอืม
ใจจะปีอ่ะ
ใจจะปรี
มันแบบ มันใช้ศัพท์ไม่ถูก
เมื่อกี้เขาใช้คำแปลกนะฮะเออพี่แจ็คเขาเดี๋ยวนี้เป็นซูเปอร์สตาร์งานของเขารัดกุม
หลัดกว่า งาน
เขามีแต่งานรัดตัวไอ้นี่งานรัดกุม
เออ เออใจจะปริ
เอ้ยแต่เขาร้องน้องน้องยิบน้องยิบเห็นแล้วเป็นไงสงสารไหม
คือคือสงสารตรงที่ว่าเมื่อกี้นี้คือยังคุมอารมณ์ตัวเองอยู่เลยอะตอนที่อยู่ด้านล่างแล้วพยายามจะบอกว่าแก้สถานการณ์ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยแต่พอขึ้นมาแล้วมันเห็นอารมณ์จริงอะ
เออ เออ เออ
ตกใจเหมือนกัน
ไม่หนูหนูก็แบบเฮ้ย
ตกใจ
อยู่ๆแบบโดนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เออหนูไม่เคยโดนทิ้งหนูพูดอยู่
ไม่เคยไม่เคยโดนทิ้งค่ะ คือแบบจะอยู่กับป๊าตลอดไปไหนนี่ป๊าไปด้วยตลอดค่ะ แล้วอยู่ๆแบบวันหนึ่งเฮ้ย
อืม มีคนทิ้งเราหมดเลย
ป๊า ใช่ค่ะแล้วเหมือนป๊าก็บอกตอนเช้าบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวป๊ามานะป๊าไปทำงานเดี๋ยวฝากไว้กับแพรวฝากไว้กับพี่ทีมงาน แล้วพี่เขาบอกป๊าบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่นะดูแลน้องอย่างดีหนูก็พี่คะไหนพี่บอกป๊าหนูว่าพี่จะดูแลหนูอย่างดี
อืม อืมตอนที่พี่แจ็คโทรตามอ่ะ เป็นไงฮะตอนนั้น
โอ้ยตอนที่พี่แจ็คโทรตามตอนแรกหนูว่าแบบพี่แจ็คน่าจะไม่มีอะไรมั้งอะไรเงี้ยก็ตอนแรกยังขำๆอยู่เครียดยิ้มเครียด
อืม เออเครียดเครียด
แต่พอพอสักพักหนึ่งพี่แจ็คเขาเหมือนแบบโทรมาเร่งเหมือนแบบบ่อยขึ้นเงี้ยเราก็แบบคุยทำไงดีแล้วแบบ เราก็โอ๊ยทำไงดีอะแล้วหนูก็บอกพี่คะเราตกลงอย่างนี้ยังไงดีอะเพราะว่าเดี๋ยวหนูต้องไปงานพี่แจ็คคือหนูกลัวพี่แจ็คอะไม่ทันซึ่งความจริงแล้ว
โอ้โห อืม อืม อืม
พี่แจ็คแกล้งหนู
อืม
ใช่
เอ
ห
๊
พี่แจ็คสบายด
นูไม่เอะใจเลยแหละครับว่าพี่แจ็คมีโฆษณา
ี
ใช่
ไอ้นี่ไอ้นี่เออผมว่า
เออ
ผมว่าคุณแจ็คเตะรวบผมเก่งแล้วคุณเตะรวบแขกอีกแล้วเนี่ย
ไม่อย่าทำอย่าทำเพื่อนผมอย่าทำเพื่อนผม
คุณจำไว้นี่เพื่อนผม
โทษทีพี่
เออไม่เอะใจแต่ตอนนั้น
เออ
ไม่ไม่ค่ะคือ
ไม่นะเพราะตอนนี้เขาโอ้โหซูเปอร์สตาร์งานรัดกุม
ไม่ไม่เอะใจค่ะ ใช่งัดกลุ่มค่ะ
งานแล้ว
งานรัดตัวใช่ปะงานรัดตัว
งานรัดกุมมาก งานรัดตัวเก่งมากแล้ว
เออ และเมื่อกี้ที่พูดถึงนะฮะก็คือเขาเล่นได้สมบทบาท
หัวใจปริ
อินไง
ใช่
อินเลย
เขาเตะกระป๋องสีของเราเละเทะ
เจ็บไหมครับเจ็บไหมครับเตะกระป๋องสี
โอ้โหต้องบอกว่าคือตอนแรกเนี่ยคือเราเราเห็นกระป๋องสีวางปุ๊บเราก็นึกว่าแบบ เฮ้ยอารมณ์มันทำไงให้มันแรงๆอะไรเงี้ย
ครับ
พอเตะไปปุ๊บผมบอก คิดได้สปอนเซอร์หรือเปล่าวะ สปอนเซอร์ของรายการหรือเปล่า
โอ้โหโอ้โหเต็มเต็มเลย
งานหน้างานสีเขาไม่จ้างแน่เลย คือแบบ
ได้ถ่ายโฆษณาแล้วตอนแรกความจริงเราได้
เออ
งานสีงานสีหลุด
ถ่าย
เอองานสีหลุดแน่
สีหลุดแน่นอน
เออ
แล้วพอเตะไปอ๋อไม่ใช่สปอนเซอร์
อืม
รอดรอดแล้วรอดแล้วสบายใจแล้วทีนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าผมเล่นผมเล่นไปเงี้ยคือผมรู้สึกว่าผมเข้าใจว่าทีมของคุณอะแกล้งผมไม่ได้ไง
รอดรอด
หลังจากนั้นอะไรเกิดขึ้นหลังจากคุณเตะสีกระป๋องนั้น
ผมว่าทำพยายามให้แบบว่าน้องเขาเครียดให้ได้เพราะผมรู้สึกว่านี่มันคือการแสดง
อืม
ครับ
แล้วเราก็อยากทำให้ทีมงานเขาแบบว่าเชื่อใจว่าเราแบบแกล้งเขาสำเร็จแล้วผมอะเล่นเต็มที่กว่านี้เดี๋ยวไปดู
อืม
ช่วงเนี้ยสนับสนุนโดย เนียนเลยคอลลาเจนคอฟฟี่จากเนเจอร์กีฟ รถจักรยานยนต์ Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ใหม่ Baby My Double Milk Protein Plus ข้าวเกรียบกุ้งฮานามิและรวยเพื่อน
นี่ครับดูครับวิธีการเล่นเป็นพระเอกครับเวลาโมโหนะฮะต้องอย่างนี้นี่
เอ๊ะ
โรนลโดโรนลโดยี่
โรนโด จบ
เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ไม่ต้องกลัว
รอสุด
สวัสดีครับผมแจ็คแฟนฉันนะครับผมวันนี้นะฮะกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับรายการเพชร ใน ต้มต้มต้มนี่ย้ำไว้ทีรายการนะครับเพชรในต้มเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับคุณผู้ชมครับผมขอเปิดตัวพบกับนักเต้นครับ โยโย โย สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับผม
นะ
คนนี้นะครับต้องบอกเลยนะฮะว่า เขาหลบหลืบในสังคมนี่คือแบบว่าสังคมไม่เคยเห็นเลยนะครับว่ามีความสามารถนะครับผม ความสามารถของเขานะครับเป็นยังไงนะครับผมขอนะครับเปิดตัว พิธีกรรับเชิญของผมเลยแล้วกันน้องนาราสุดสวยครับ
โอ้โห เฮ้ยอะไรวะ อะไรอ่ะ โอ้โห โอ้โหใส่ไม่เลี้ยงเลยเว้ย
เอาละครับเรามาถามนะครับน้องนาราคนแรกก่อนเลยนะครับว่าความสามารถในการเต้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ พอได้มั้งคะแต่ว่าของหนูจะเป็นเต้น cover นะฝึกเองอะไรอย่างงี้แบบแกะเองเพราะว่าเราดูจาก YouTube
เนี่ย password อะไรอ่ะจะโพสต์ลงเฟซบุ๊กจะโพสต์ลงเฟซบุ๊กอ่ะ
เทคสอง
เอาละครับน้องนาราก็บอกไปร้อยในเรื่องของการเต้นนะครับมาถึงสามหนุ่มของเราเลยนะฮะที่สังคมเนี่ย ต้องบอกว่าเจอตัวยากมากน้องคนแรกเลยว่ะความสามารถทำอะไรได้บ้าง
อ๋อเต้นได้ครับพี่พอเต้นได้เหมือนกันครับเหมือนอย่างนี้เลยครับ
เห็นไหมพี่เลยให้เลยเออ ทำไมถึงมาเต้นครับ
ตอนแรกครับพวกผมก็เหมือนเด็กเกเรเด็กกะเลวกะล่าทั่วไปครับผม
ครับผม ครับ
ก็มีอยู่วันหนึ่งเราพวกเราไปเที่ยวพัทยากันครับ
ครับผม
แล้วก็เห็นเด็กแว้นเต้นตามรถสองแถว
อ่า ครับ
เด็กสแกนอะไรพวกนี้ครับพี่ที่เขาเล่น
ใช่เต้นบนถนนรถวิ่งกันอยู่เฮ้ย น่าจะมันอ่ะ
เออ
เท่ดี
ยังไง
ก็เลย ก็แบบเลยมาลองเต้นกันบ้าง
อย่าบอกนะว่าพวกคุณสามคนนี่คือเด็กสแกน
เป็นอดีตไปแล้ว
ก็เป็นอดีตไปแล้วครับเมื่อก่อน
เต้นไปแล้วนะครับต้องบอกว่านี่เลยครับน้องนาราสามคนนี้เนี่ยสังคมไม่ยอมรับไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ยังไง
สังคมไม่ยอมรับ ก็โดนเขาว่าใช่ไหมคะ น่าสงสารเนาะ คือหนูคิดว่าการเต้นมันมันไม่มีขีดจำกัด ไม่แบ่งชนชั้นว่าแบบ
ครับ
ฉันสวยฉันฉันเต้นได้คนเดียวที่นี่ของฉัน
อืม
ฉันเป็นเจ้าของ คือมันไม่ใช่หนูคิดว่า
พี่แจ๊คพี่แจ๊คแม่โทรมา
อะไรวะ
หนูก็อยากจะฝากพวกคุณ ทุกคนนะคะว่าการที่ทำอะไรแล้วมันเหมือนแบบ
นั่งดีๆรอ
ก็อยากทำ
แฟนผมนั่งไม่ดี นั่งไม่ดีแล้วไม่ไอ้สาวคนนี้นะ นาราเขาพูดผมไม่มองหน้านารา มองหน้าหนมเมียกูอะ
อ่า
มองกล้องนะแจ็คก็ต้องมองกล้องนะโอ้โหพี่ผมมองกล้องโอ้โหไอ้สาวที่มองหนมเมียผม พี่ก็นั่งนั่งโอ้โหไม่รู้เลย ช่วงต่อไปนี่เลย
หืม
พี่แจ็คแล้วก็นารานะครับจะให้น้องสามคนน่ะที่มีความสามารถแต่มีปมด้อยที่คนเขาเกลียดทางรายการเพชรในตมเนี่ยเปิดพื้นที่สามคนนี้ครับผมช่วงหน้านะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าผมและน้องนาราจะให้สามคนนี้ทำอะไรครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ใช่โอ้ ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับผมแล้วก็น้องนารานะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าการแต่งตัวเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะเป็นเด็กสแกนหรือยังคะ
นะฮะ รวมถึงสามคนนี้ด้วยเนี่ยเป็นไงพร้อม
แน่
อะไรวะ
ไหมครับผมพร้อมครับเอาละฮะถ้าพร้อมแล้วเราขออุปกรณ์นะครับในการที่เราจะมาต้องเป็นเด็กสแกนกันครับ
อ่าค่ะ
ไปพบกันเลยครับ
อะไรฮะนะ โอ้โห เด็กสแกนนะแกครับผม
เอาละขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยเอาพี่น้องพี่น้องขึ้นไปเลย เอาละแล้วตอนนี้เรา เราเด็กสแกนนะครับทั้งสี่คนแล้วครับผม รวมถึงผมด้วยนะฮะตอนนี้ก็พร้อมอย่างเต็มที่แล้วงั้นเราไปลุยกันเลยวู้ฮู้ขอ music หน่อย
โอ้ย ทำได้ กับน้องเขาได้ดู
เร็วมาก
เอาน้องเขาไปทำอะไร
And I wonder.
Driving around in my car, I'm driving too fast, I'm driving too far. I'd like to change my point of view. I feel so lonely, I'm waiting for you, but nothing ever happens. And I wonder.
โอ้โหไปครับน้องนาราครับ
หูอื้อกันไปข้างเลยค่ะ
ต้องบอกว่าเด็กอ่าเขาเรียกว่าเด็ก
สแกน
สแกนนะ
เห็นไหม
โอ้โหหูอื้อเลยนะครับผมจัดเต็มแน่นอนนะฮะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมรายการเพชรในตมของเรานะครับวันนี้ผมและน้องนาราเนี่ยต้องลาไปก่อนนะครับ
ใช่ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะ
สวัสดี
ค่ะ เย้
อะไรเกิดขึ้นฮะ ไม่รู้นะฮะ อะไรฮะ
แจ็คเขาเอาน้องมาเนี่ยเลยเวลาแล้ว
เด็กไซไลน์พี่
หนูไม่กลับพี่มะนาวไม่กลับ
ไม่เกี่ยวกับกองผมนะครับพี่ก็ไปที่อื่นครับ
ไม่เกี่ยวก็ถอยไป
เดี๋ยวใจเย็นพี่เท่าไหร่พี่ เฮ้ย เฮ้ยนาราช่วยพี่หน่อยดิ
ฮะ
ยืมตังค์หน่อยเถอะมีป่ะ
เออหนูไม่เอาตังค์มา
เพื่อนเพื่อนมีตังค์ป่ะ
ขึ้นไปแล้วอ่ะ
เอ้า
อะไรเราแค่สองมือเนี่ย
เดี๋ยวโอนให้พี่ผม
เดี๋ยวไปคุยกับป้าดีกว่า
เอาไงอ่ะ
ช่วงนี้สนับสนุนโดย ใหม่ Hilux Vigo แชมป์ ที อาร์ ดี Sport Tivo ทรีบอร์ดแบน เอฟ ที ที เอ็กซ์ เริ่มต้นที่ สามสิบ เมก หนึ่งพันสองร้อย บาท เพิ่มเติมโทร หนึ่งห้าสามศูนย์ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา อิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่น
เอาไงอ่ะ
เฮ้ยไปไป เร็ว
แจ็ควิ่งครับ
ครับไม่อยู่แล้วครับ
แจ็คไปแล้วอ่ะ น้องอยู่ไง
ไม่เกี่ยวกับหนูนี่
จริงนะเราพูดถูกอ่ะ
ไม่มีเบอร์พี่แจ๊คอะค่ะโทรศัพท์ก็ไม่มีอะ
น้องก็หน้าตาดีนี่หว่าพาไปหาป๋าดีกว่า
ไม่ไปอ่ะ
ไปไปเดินเดิน
ไม่เอาไม่เอา ไม่
นิดนึง
ไม่เอาไม่
มาดิ
โอ๊ย
อ้าวพาลูกเรามาทำไมเนี่ย
โอ้รักอ่ะ
โอ้โห
เป็นไงแผนแผนเป็นไงครับผม
แจ็คพี่ขอสามคำให้เราได้ไหม
ได้เลยครับลูกพี่
ว่า
เร็วมาก เป็นไงฮะแจ็คเขาเป็นแบบนี้แล้วเขาวิ่งหนีไปเลยเนี่ย
ไม่
ตอนแรกเราก็เหมือนเดินเกาะกลุ่มมากับพี่แจ็คเราก็ไม่คิดว่าพี่แจ็คเนี่ยจะวิ่ง
จะใจ
แล้ว
ว่างั้น
คือไม่คิดว่าพี่แจ็คจะวิ่งแล้วอยู่ๆพี่แจ็คก็วิ่งหนูก็ยืนยังเอ๋ยยังเอ๋ยต่อไป
ครับ
เออแต่ต่อให้วิ่งแล้วแล้วพอเขามาเอาเรื่องเราแล้วก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับหนูนี่ซึ่งก็ถูกนะคะ
ก็ถูกนะฮะ
ถูกนะคะความจริงแล้ว
ไม่แต่แต่เขาโจรพวกนั้นเขาจะโกรธไงคือไม่มีเงินให้เขาอะไรเงี้ยเพราะว่า
เออ
ผมเอาเด็ก sideline มาครับผม
อืมอืม
แล้วก็เด็กไฟไล่ไปด้วยนะ
ใช่แล้วก็คือแบบจริงๆแล้วมันคือการแสดงครับ
ตอนที่เซ็นเช็คพี่ไม่มีค่าตัวของน้องเขานะตอน
เฮ้ยเออ
อันนี้ของคุณส่วนตัวเลยนะผมก็ไม่รู้คุณไปเคลียร์เองนะ
อันนั้นเอาไปเองเอ้ยไม่ใช่ ไม่มีไม่มีครับ
แหม
เอ
ไม่
ยัง
๊ะ
เคย
ไงล่ะอ่ะ
นารานี่เป็นการเต้นบนเอ่อสองแถวครั้งแรกป่ะคะ
อืม
ครั้งแรกค่ะ
นี่คุณผมไม่เชื่อเลยสิ่งที่เมื่อกี้ผมมันน่าจะเป็นภาพลวงตาเพราะน้องเขาแบบเนี่ยไม่รู้ครับไม่รู้จะยังไงครับพอเพลงก็
ไม่ได้
มันเป็นภาพลวงตาใช่ไหมนารา
ไม่ใช่ไม่คือตอนแรกเรา
ร่าง
พี่อยากเห็น
ขึ้นไป
กำแพง
สดๆสักทีหนึ่งสิอ่ะ
เออ
ไม่คือตอนแรกหนูขึ้นไปหนูอายจะดีเหรอ
ไม่อยากเห็นสดๆอายใช่ไหมอายโดนโดนตีมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
พอพอพอ ดูแลลุกของน้องเขาหน่อยหอย
อ่า คือ
คุณคุณแจ็คนิ่งไปแล้วอ่ะคุณแจ็คนิ่งไปแล้วจริงๆอ่ะ
คือ คือคืออยากไปเห็นในหนังแล้วว่าเขาจะเป็นยังไง
เราเราต้องขอ เราต้อง
พอครับพอครับ
เราต้องขอละ
แค่นี้พอครับ
พี่หอย
ไปดูเขาต่อในหนังดีกว่าครับ
ล้างภาพน้องก่อนล้างภาพก่อนให้ดูหนังก่อน
ตอนที่โดนหิ้วไปเพื่อที่จะไปเจอป๋าตัวเราก็พยายามที่จะยึกยื้อ
ใช่ค่ะคือตอนแรกแบบไม่รู้จะสู้ไหวหรือเปล่าแต่เต็มที่มากหนูสะบัดแบบ
อืม
แต่ก็สู้ไม่ได้แล้วเขาก็เหมือนลากเราไป
แล้วคนน่ากลัวไหมครับคนที่จับเราอ่ะ
คือน่ากลัวมากก็หนูแบบเฮ้ยทำยังไงดีแล้วแบบใจสั่นแล้วคือแบบแล้วอยู่หาป๋าคือเราเรียกป๋าไม่ได้เรียกป๋าคือเราก็แบบป๋าป๋าไหนอะคืออะไรคือแบบ
เออ อืม ป๋าไหนเขาไม่รู้
ใช่ค่ะแล้วก็เขาก็ลากไปแล้วก็พอเจอหน้าป๋าก็แบบ
พอหันมารู้สึกยังไงฮะ
เฮ้ยมันเหมือนแบบเหมือนอุ่น
อุ่นใจ ที่หายไปทุกอย่างเคยอยู่กับเราแล้วหันมาปั๊บเป็นคุณพ่อขู่โผกอดเลย
ใช่ค่ะ
อืม
โอ้
ดี
perfect
น่ารักน่า
ดี
มากจบ
รักมาก
ครับผม
น่ารักจริงๆ
จริง
แต่แต่แกล้งผมไม่ได้ไงแค่นั้นเอง
นะฮะ ไม่ต้องห่วงครับคุณแจ๊คครับหลังจากวันนี้เป็นต้น
อืม ยังมีอีกหลายที
มีมีอีกไหมคะ
ไปผมมีงบพิเศษสำหรับคุณโดย
นี่
เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้หน่อยท้าเลยนี่
เฉพาะเลย
มี
ท้าเลย
ขอพูดกับกล้องสักครั้งหนึ่ง
แม่
สารแหน่นะอยากเจออ่ะ อยากเจออ่ะ อย่าให้เจอนะมาเลย
เอาแล้วล่ะเอาล่ะ
มาเลยเดี๋ยวรู้เลยอ่ะ มาเลยแกล้งหน่อย
เอ้ย
เอาละครับทั้งสองคนครับ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับอยากให้ฝากผลงานนิดนึงครับ
ฝากหนังเลย
ค่ะ
นะฮะเรา
ครับผม
หนังเนาะ
จะติดตามอะไรได้บ้างครับ เชิญเลยครับ
ครับก็เก้าพฤษภาคมนะครับฤดูที่ฉันเหงาครับผมกำกับโดยพี่แดนวรเวทครับผมแล้วก็เอ่อเทเจงให้เงินพี่แดนมาแล้วก็
อืม
ให้ทำครับแล้วก็
ไม่อยากดู
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูพูดเอง
ให้นาราพูดนาราพูด
ครับผม
นาราพูดไป
ค่ะก็เก้าพฤษภาคมนี้นะคะฝากภาพยนตร์เรื่องฤดูที่ฉันเหงาด้วยนะคะแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะไปติดตามกันค่ะเพราะว่า
ครับ
character ในหนังเนี่ยนะคะมันมีหลากหลาย character ซึ่งคิดว่าความเหงากับสายฝนเนี่ยมันมาพร้อมๆกันค่ะแล้วเวลาที่เรารู้สึกว่าเหงาเนี่ยการมีความรักบางทีมันอาจจะทำให้เราหายเหงาก็ได้นะคะน่ะ
นี่ไงนี่ไง
นี่ดีเนี่ยนี่
อ่า
นี่ไงนี่ไงต้องเนี่ย
ต้องไปดู ต้องไปดูเก้าพฤษภานี้นะ
เป็นการเป็นงานนี่
นะครับฤดูที่ฉันเหงานะครับขอบคุณทั้งสองท่านมากครับ
ฮะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ครับพี่หอยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ